สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศไทยครับ วันนี้มีข่าวดีมาบอกเกษตรกรสองกลุ่ม เป็นกลุ่มใดบ้าง เรื่องดีอย่างไรฟังครับ ข่าวที่หนึ่งครับเป็นข่าวจากการยางแห่งประเทศไทยครับ จะแนบลิงก์ข่าวเพจการยางแห่งประเทศไทย ข่าวนี้ไว้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้นะครับ โดยเขาบอกว่าพี่น้องเกษตรกรที่สวนยางประสบภัย กยทหรือว่าการยางแห่งประเทศไทยพร้อมช่วยเหลือ จัดสวัสดิการให้รายละไม่เกิน สามพัน บาท คุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ได้รับการช่วยเหลือ หนึ่ง เป็นเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับกยท สอง เป็นสวนยางแปลงที่ขึ้นทะเบียนกับกยทครับ สแกน คิว อาร์ Code นี้ดูนะครับในคลิปนี้สแกน คิว อาร์ Code ดูสถานะการขึ้นทะเบียนการยางแห่งประเทศไทยนะครับ ทีนี้มาดูสวนยางประสบภัยหมายความว่าสวนยางที่ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติได้แก่อัคคีภัยก็คือไฟไหม้นะครับ วาตภัยได้รับลมพายุ อุทกภัยน้ำท่วมธรณีพิบัติภัย พวกแผ่นดินไหวอะไรประมาณนี้ครับ ภัยแล้งก็ได้นะครับ รวมถึงที่เกิดจากโรคหรือศัตรูพืชทุกชนิด ที่ทำให้ต้นยางได้รับความเสียหายตายหรือหักโค่นไม่สามารถเจริญเติบโตหรือหรือไม่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตต่อไปได้ในคราวเดียวกันนะครับ คือจะต้องเกิดความเสียหาย ยี่สิบ ต้นในแปลงเดียวกันนะ ไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ต้นในแปลงเดียวกัน ก็มีสิทธิ์รับความช่วยเหลือ หรือกรณีอื่นตามที่คณะกรรมการกำหนดนะครับ หากต้องการรับความช่วยเหลือติดต่อพนักงานการยางแห่งประเทศไทยจังหวัด หรือพนักงานการยางแห่งประเทศไทยสาขานะที่สวนตั้งอยู่ภายใน สามสิบ วันนับถัดจากวันที่ประสบภัย หรือ สามสิบ วันนับจากวันที่เหตุภัยพิบัตินั้นสิ้นสุด หรือ สามสิบ วันนับจากวันที่ประกาศเป็นเขตภัยพิบัติแล้วแต่กรณีนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายพัฒนาเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรการยางแห่งประเทศไทย หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ สาม สาม สอง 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 เมื่อโทรติดแล้วกดหมายเลขภายในที่ต้องการติดต่อ สองสี่สอง นะครับ หรือสอบถามการยางแห่งประเทศไทยสาขาใกล้บ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องชาวสวนยางนะครับ หากประสบภัยพิบัติก็มีการช่วยเหลือให้รายละไม่เกิน สามพัน บาทนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องดีของเกษตรกรกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มชาวสวนยางพารานะครับ เรื่องดีเรื่องที่สองครับ เกี่ยวกับเกษตรกรชาวสวนลำไยครับ เมื่อวานนี้ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกแปด สื่อนี้ลงข่าวอย่างมากมายมหาศาลเลยนะครับ ทุกสื่อ เขาบอกว่านายอรรถกรศิริลัทธยากรรัฐมนตรีเกษตรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร กล่าวว่าขณะนี้ได้เตรียมเสนอมาตรการเร่งด่วนต่อคณะรัฐมนตรีพิจารณางบประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท ใช้ดำเนินการสองส่วนหลักเพื่อช่วย เกษตรกรชาวสวนลำไยครับ หนึ่ง การสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพผลผลิตลำไยโดยจัดสรรงบประมาณไร่ละพันบาท เพื่อให้เกษตรกรแต่งทรงพุ่มตัดแต่งกิ่งและดูแลต้นลำไยอย่างเหมาะสมเพื่อยกระดับผลผลิตจากเกรด B และเกรด C ให้เป็นเกรด A และจากเกรด A ให้เป็นเกรด เอ เอ ซึ่งจะทำให้ผลผลิตมีราคาเพิ่มขึ้นและมีตลาดรองรับในประเทศและต่างประเทศและ มาตรการที่สองนะครับคือการช่วยเหลือค่าปัจจัยการผลิตโดยเฉพาะค่าปุ๋ยและค่าใช้จ่ายในการดูแลผลผลิตเพื่อลดต้นทุนของเกษตรกรและเพิ่มคุณภาพผลผลิตให้ตรงตามความต้องการของตลาดอันนี้ข่าวระบุเมื่อวานนี้นะครับสื่อต่างๆลงข่าวว่า ค่าปัจจัยการผลิตเนี่ยจะช่วยไร่ละสี่ร้อยให้เอาไปซื้อปัจจัยการผลิตนะครับปุ๋ยอะไรก็ได้นะครับสรุปกระทรวงเกษตร จะมีมาตรการเสนอรัฐบาลเพื่อให้คณะรัฐมนตรีอนุมัติ ช่วย ชาว เกษตรกร สวนลำไยนะครับรวมแล้วจะได้ไร่ละพันสี่ร้อย นะโดยแยกเป็นไร่ละพัน ช่วยค่า ตัดแต่งกิ่งนะประเด็นที่หนึ่งช่วยค่าตัดแต่งกิ่งนี่ไร่ละพันประเด็นที่สองช่วยค่าปัจจัยการผลิตไร่ละสี่ร้อย รวมแล้วจะได้ รับการช่วยเหลือ ไร่ละ หนึ่งพันสี่ร้อย เกษตรกรรายจะได้รายละไม่เกินสิบไร่ต่อรายนะครับ ก็รอฟังครับจะได้เงินวันไหนเพราะว่าจะต้องทำไปตามขั้นตอนก่อน ก่อนที่จะเสนอเข้าที่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อคณะรัฐมนตรีอนุมัติก่อนก็จึงจะมีการดำเนินงานของหน่วยงานเพื่อโอนเงินให้กับ เกษตรกรชาวสวนลำไยต่อไปครับ ก็นับว่าเป็นข่าวดีของพี่น้องชาวสวนลำไยครับ ข่าวดีเกษตรกรสองกลุ่มสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ